รื้อบ้าน EP สุดท้ายแล้
เย
ว บ้านหลังนี้เป็นห้ลังที่ 5 นะครับ
EP เนี้ยเป็น EP สุดท้ายใช่ไหมคะหนูก็เลยอยากจะมาร่วมอยู่ในสถานการณ์นี้ด้วยค่ะอยากเห็นความสุขของคนที่จะได้บ้านหลังใหม่จากพี่ดุกด้วย
ใช่ ขอบคุณมากๆเลย หลายคน request มาไง
ค่ะ
อยากเห็นตัวอย่างครัว
ค่ะ
ก็เลยเลือกหลังนี้เนี่ยแหละ เจ้าของบ้านยังไม่รู้ว่าเราเลือกเขา
ถูกต้องแล้วเจ้าของบ้านไม่รู้ด้วยว่าเรามา
เพราะ ถูก คือเราให้ทีมงานโทรบอกว่าวันนี้ให้รอหน่อย เดี๋ยวจะส่งทีมงานมา survey
ค่ะ
ว่าจะสามารถทำรายการได้หรือไม่
เราก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่หรือเปล่า <laughs> เขาอยู่ใช่ไหม
<laughs> อันนั้นเลยเขาจะเซอร์ไพรส์เราไหมอ่ะ
เขาอยู่ <laughs> ฝากไปเซอร์ไพรส์คนกันดีกว่า
ป่ะ โอเค
โอเค
บ้านก็น่ารักอยู่
บ้านเขาน่ารักเลย
หลังนี้หรือเปล่า
เข้าไปดู
สวัสดีครับ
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 อุ๊ยเขาอุ๊ยเขาอุ๊ยอุ๊ยไหมคะคุณพิมพ์
คุณพิมพ์ ขอมาดูบ้านก่อน
ขออนุญาตดูบ้านได้ไหมคุณพิมพ์
คุณพิมพ์ทำอะไรอยู่
ไป
ดูทีวีรออยู่ใช่ไหม
เปิด ขออนุญาตนะคะคุณพิมพ์
ขอไปปิดแก๊สก่อนไปเลย เปิดแก๊สคาเอาไว้ดูทีวีอยู่ วันแรกที่ผมแวะเข้ามาเนี่ยผมตั้งใจมาเซอร์ไพรส์คุณพิมพ์ผมก็เลยบอกทีมงานว่าอย่าบอกนะว่าผมจะมา
ไม่คิดว่าพี่ดุ๊กจะมา
แล้วลุ้นไหมว่าเราจะทำให้หรือเปล่า
ลุ้นค่ะ
ทำไม
ก็ทำแล้วสองช่าง ช่างเขาดีทั้งสองช่างเลย
โอ้ยงั้นช่างนี้ก็หนีงั้นเราหนีกลับเถอะ <laughs> เดิมทำอาชีพอะไรอ่ะ
ขับรถสนามบินค่ะ
ขับรถสนามบิน
ใช่อันนี้พอสนามบินปิดก็ไม่มีงานทำ
ก็เลยมาเพาะปลากัด เราสนใจอยากจะเข้าไปดูแล้วแหละ
เชิญค่ะ
วิ่งนำไปเลยวิ่งนำไปเลย
ไป อุ๊ยยาวนะ
อ๋อ
เข้าไปดูกันเลยดีกว่า
ครัว หรือลู่วิ่ง
ไม่ชอบการแซวห้องครัวเป็นลู่วิ่งแล้วตอนนี้นะคะ
<laughs> จากภาพที่คุณพิมพ์ส่งมาให้นะครับผมว่าผมช็อกแล้วผมมาเจอของจริงผมช็อกยิ่งกว่าเพราะข้าวของนั้นกองเต็มไปหมดทำกับข้าวหนักไหมฮะ
ทำทุกวันค่ะ
ขออนุญาตใช้คำหนึ่งนะ รกโคตรโคตร
ตรงเนี้ยมันต้องไปอูยู่ตรงนู้น
หน เข้าใจหนูเข้าใจ หนูก็ผ่านมาแล้ว แต่มันจะหายไปหมดเลย
<laughs> มันจะต้องดูแล้วแหละคือจริงๆเนี่ยนะครับมันเป็นปัญหาของหลายๆบ้านคือเก็บของแล้วก็ไม่รู้จะเก็บไหน
ใช่ค่ะ
สองคือไม่ยอมทิ้งของสิ่งแรกเลยคุณหลุยที่ผมอยากจะทำให้อะ เรื่องของสีฝั่งนี้เป็นปูนเปลือยค่อนข้างสวย
สวยนะ
จะนำเสนอดีไซน์ที่มันดูคลาสสิกขึ้นดูอบอุ่นขึ้น แต่ยัง keep ความ modern เอาไว้ สี Majestic 2 Beauty Matte เนี่ยนะครับเรียบเนียนทำความสะอาดง่ายและปราศจากแบคทีเรียนะครับสำหรับโทนนี้เนี่ยนะครับคือรหัส 0428 ครับ เรียกว่ามาเซรานะครับ ซึ่งผมดึงสีนี่มาจากพื้นของบ้านนี้ ปูนเปลือยที่มีอยู่นะครับ ผมยังเก็บเอาไว้นะครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยผมเพิ่มสีสันและลูกเล่นขึ้นมาเพื่อไม่ให้ดูน่าเบื่อเกินไปนะครับ โดยที่ผมดึงเอาสีจากผนังเนี่ยนะครับ มาทาเป็นลายแถบลายเส้นนะครับ ผมยังใช้สีขาวนะครับในโทนที่เรียกว่าเป็นขาวอมเหลืองนิดๆนะครับ ชื่อ Elder White นะครับ รหัส 1622 ครับ เป็นสีเดียวกับที่ผมทาไว้ฝั่งตรงข้ามนะครับ เพราะฉะนั้นในห้องนี้เนี่ยมันจะเกิดสีผนังขึ้นมา 3 สีด้วยกัน สีนี้ถ้าเกิดถูกใจนะครับ เข้าไปสั่งได้เลยนะครับ ที่แอปของ Jotan Color Design ครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นที่จะต้องออกจากบ้านไปซื้อสีเองนะครับ ตอนนี้ให้เขามาส่งถึงหน้าบ้านเลย แล้วก็ถ้ามีฝีมือแล้วก็ทาเองเลยครับ และสีโจตันเนี่ยแหละครับ จะมาปรับเปลี่ยนอารมณ์และความรู้สึกของห้องนี้ให้อบอุ่นขึ้นอย่างแน่นอน ความโชคดีของคุณพิมพ์ อีฟ มาจัดเครื่องครัวให้ใหม่ ตอนนี้ผมอยู่กับลูกค้าซึ่งเป็นหัวใจหลักของเทปนี้เลยเขาเป็นเทปห้องครัวนั่นก็คือลูกค้าจากอีฟนะครับทั้งสองท่านเนี่ยจะมาจัดเต็มให้กับ
ครับ
ครัวนะครับของคุณทิพย์ซึ่งความที่ผมเห็นว่าครัวของเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะมีความ เท่ๆอยู่ในตัวเอาจริงๆแล้วว่าโดยพื้นฐานเนี่ยมันเป็นครัวปูน
ฮะ ผมเลยอยากแนะนำให้ใช้เครื่องดูดควันเป็นทรงดีไซน์แบบ loft หน่อยฮะ
ครับ
ก็จะมีหน้าตาเป็นสีดำลักษณะแบบนี้ฮะ
โอ้ เท่สุดๆสีนี่ก็จะเป็นแบบปกติผมจะเห็นมันจะเป็นรุ่นที่แบบเป็นสแตนเลสแล้วก็มีสีดำแต่นี่ดำทั้งตัวเลยเหรอ
ใช่ฮะ ใช่ฮะค่อนข้างทำความสะอาดได้ง่ายฮะ
ครับ
มีตัวฮีเตอร์อยู่ด้านในทำความสะอาดตัวมันเองได้เลย deep clean ได้เลยฮะ
โอ้โห
ตัวเครื่องดูดควันของผมน่าจะติดตั้งสูงจากตัว worktop อยู่ประมาณ76เซน
76 เซนสูงพอสมควรนะ
ใช่เพราะหัวระยะหัวน่าจะพ้นมาจริงๆแล้วใช่ใช่
ไม่กระแทกเวลาที่เรา cooking
ใช่แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อเครื่องดูดควันด้วย
คืออิจฉา ปัจจัยสำคัญที่สุดคือเขาใช้เตาแก๊ส
ครับ
ไม่ได้อยากจะทุบเปลี่ยนโครงสร้างของเขามากนะ มันเลยจำเป็นที่จะต้องหาเตาแก๊สที่มันมาฟิตกับขนาดนี้
ฮะ
อันนี้ชื่อว่ารุ่น
เป็นเตาแก๊สรุ่น HB782BCC ครับตัวนี้จุดเด่นของมันคือมีอยู่2อย่างแผ่นปิดหัวเตาเป็นทองเหลืองซึ่งมันจะทนความร้อนได้สูงแล้วก็ไม่เป็นสนิมอันดับที่2คือดีไซน์ของตัวตะแกรงรองภาชนะของมัน
ครับ
จุดเด่นคือมันหุ้มความร้อน ไปที่ ภาชนะโดยตรง ความร้อนมันจะไม่ออก
มันจะไม่ออกเราจะไม่ร้อนมือในขณะที่
ใช่จะไม่ อย่างแรกเลยใช่ถูกต้องฮะ
และที่สำคัญความรู้อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องบอกก็คือว่าถ้าเราจะติดตั้งเตาแก๊สเราต้องรู้ด้วยใช่ไหมครับว่าเตาแก๊สเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของอากาศและลม
ฮะ ครับอย่างรุ่นที่เราเลือกเนี่ยรุ่นนี้เราเรียกว่าระบบผสมอากาศด้านล่างเพราะฉะนั้นถ้าเป็นตู้ปิดทึบจะผสมอากาศไม่ดี
โอเค ไม่ได้ ผมอธิบายให้เข้าใจง่ายๆอย่างนี้ครับถ้าเราเลือกเตาแก๊สเราต้องรู้ด้วยว่าเตาแก๊สของเราเนี่ยมีการผสมอากาศจากด้านบนหรือด้านล่างมี2 แบบนะครับถ้าเป็นด้านบนเราอยากจะปิดผนังตรงนี้ให้มันเรียบ
ครับ
ปิดฝาตู้ให้มันเรียบไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการผสมอากาศจากด้านล่างเหมือนกับรุ่นที่เราจะจัดให้เนี่ย ตรงนี้จะต้องมีช่องอากาศ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ถูกต้องไหมครับเพื่อให้อากาศเนี่ยมัน flow แล้วก็ทำให้จุดติดแก๊สได้นั่นเอง
ใช่ ถูกต้องฮะ
ละครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน
ใช่ครับ
ไม่งั้นแล้วเนี่ยครับบางคนอาจจะเลือกแล้วไม่ได้มา match กับตัวหน้าบานที่เราดีไซน์ไว้ก็จะเกิดปัญหา
พอดีว่าคุณพิมพ์เขาสั่งข้าวไหมแต่ว่าไม่มีจานขออนุญาตจานหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อมี ได้ครับ
ขออนุญาตค่ะขอจานหน่อย
เชิญนะฮะเชิญนะฮะ
ขอบคุณ
แอบไปอยู่ไหนมา ไปหลับกับคุณพิมพ์มาใช่ไหม
ค่ะ ไปเอาคุณพิมพ์ไปเก็บตัวไงฮะเดี๋ยวคุณพิมพ์จะเข้ามาแล้วแบบมันจะไม่เซอร์ไพรส์สิคะหนูไม่กวนดีกว่าเดี๋ยวเอาจานไปให้คุณพิมพ์กินข้าวก่อนนะคะขออนุญาตค่ะ
จ้ะ คุณพิมพ์กินหรือว่าซาร่ากินก็ไม่รู้เนี่ย
อุ้ยอีฟที่บ้านใช้ดีมากเลยค่ะตอนนี้นะคะคือแบบไม่ใช่แค่ใช้อย่างเดียวเวลาล้างจานหนูไม่ใช่แค่ล้างจานนะหนูล้างซิงค์ด้วยนะคะหนูกลัวอีฟเปื้อนนะคะ
หนูมีความสุข
หนูขอบคุณมากขอบคุณอีฟนะคะ happy มากนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
เดี๋ยวขออนุญาต
โอเคจ้ะไปดูแลคุณพิมพ์นะ
ไปดูแลคุณพิมพ์นะคะ
อีฟเนี่ยก็จะเปลี่ยนให้ตั้งแต่เตาแก๊สนะครับ ซิงค์ล้างจานแล้วก็ฮูดดูดควันนะครับ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบฝ้าที่มันเป็นตารางอย่างเงี้ย มันขโมยซีนสายตานะ
เวียน เวียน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 
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจัดให้
โอ้โหฝ้าด้วยเหรอคะเดี๋ยวจะต้องรื้อกระรื้อสิวละตอนนี้ต้องรื้อกระรื้อสิวละตอนนี้
นะครับผม ดูว่า ตอนนี้ลองมาดูครับ
เงียบ
ตอนนี้
ไม่
อะไรอ่ะ
ผ่านไปไม่เป็นไรค่ะ รื้อฝ้านี่รื้อฝ้าละเดี๋ยวจะสักพักจะรื้อกระรื้อสิวละหนูขอโทษหนูขอโทษ
จ้ะ ขอโทษ
อ่ะต่อครับ
กะสิวตรงนี้เดี๋ยวเราต้องลองดู คือการที่เรามีชั้นแบบนี้ มันก็จะช่วยให้เราเก็บของได้ แต่ว่าปัญหาที่เห็นคือมันรกแบบนี้เนี่ย เพราะว่าเราไม่มีหน้าบาน Fit In 1979 ต้องเข้า ผมต้องการให้ Fit In 1979 เนี่ยเข้ามาฟิตหน้าบานให้กับครัวปูนเดิมที่มีอยู่ ซึ่ง Fit In ก็จัดให้อย่างเต็มที่เลยนะครับ Fit In 1979 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ทุกคนที่ได้ไปนี่มีความสุขมากเลยกับ Fit In 1979 เพราะว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ฟิต เพื่อที่ให้เจ้าของบ้านเนี่ยรู้สึกอินไปกับฟังก์ชัน โจทย์ของ EP นี้เนี่ยเราเน้นที่ครัว เตาแก๊สที่เลือกไว้เนี่ยมันเป็นรุ่นที่ใช้ลมจากด้านล่าง ทีนี้หน้าบานที่ผมอยากจะทำเนี่ยมันจะเป็นหน้าบานที่ อาจจะต้องมีช่องเพื่อให้ลม สามารถดึงขึ้นมาจะได้ติดแก๊สได้ ให้มัน dark นิดนึงเพื่อให้มันคงความเท่อยู่ เดี๋ยวเราจะไปเลือกวัสดุกัน และหลังจากที่คุยกับอีฟผมจะได้เครื่องดูดควันรุ่นใหม่ของอีฟซึ่งเป็นสีดำทั้งตัวเลย ผมเลยอยากได้สีดำ สงสัยตรงนี้ผมเองก็คิดว่ามันน่าจะต้องติดไอ้ช่องระบายอากาศเพิ่มด้วยเหมือนกัน อยากให้มีโซนหนึ่งเป็นลิ้นชัก
เริ่มเฉพาะด้านบนก็ได้ครับแต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นลิ้นชักหมดเลยก็ได้อันนี้พอด้านบนก็ได้ครับเอาไว้เก็บพวกจานช้อนส้อมใช่ครับ
ช้อนส้อม ดีไหมครับ
ดีครับดี
แน่นอนว่าห้องครัวของเราจะดูสะอาดเรียบร้อยไม่รกตา และนี่คือหน้าที่ของ Fit In ที่จะมาฟิตเฟอร์นิเจอร์ให้กับลูกค้านั่นเองนะโซนนี้เนี่ยมันค่อนข้างแคบกับฝั่งนู้นนิดนึง แล้วเราก็ใช้งานเป็นซักผ้าล้างจานค่อนข้างแน่น ดู storage เขาสิไม่สามารถเอาหัวมุดเข้าไปได้เลย
โอ้โหทำยังไงดีคะพี่ดุ๊กเห็นแบบนี้
กลับบ้านไง
ไม่ปลื้ม
หนักใจ
ถ้าพี่กลับไปปุ๊บเนี่ยไม่ได้แล้วนะรื้อบ้านไม่ได้นะรายการนะ
เราสู้อยู่แล้วสู้ไหมคุณหลุยสู้ครับสู้โอเคแล้วคือถ้าผมมีคุณหลุยบอกสู้เนี่ยผมสู้ต่อแน่นอน แล้วผมยังมีเฟอร์นิเจอร์นะครับของแต่งบ้านนะครับจาก Chic Republic และ Lina Hay ซึ่งมีความหลากหลายในเรื่องของดีไซน์ ไม่ว่าจะเป็น Industrial Style นะครับเป็น modern นะครับเป็นคลาสสิกนะครับเป็นวินเทจสามารถเข้าไปได้เลยนะครับใน Chic Republic นะครับและจะบอกว่าราคาโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยโอ้โหลดกันหน่ำเลย
เซลล์นะคะเซลล์
ใช่มันหลายหลายคนที่เห็นหน้าตาชิคเห็นตัวตึกหรูหราอลังการอาจจะไม่กล้าเข้าแวะเข้าไปเถอะครับ ว้าวแน่นอนแล้วก็ราคาเนี้ยจับต้องได้และมีความหลากหลาย
พอจะจินตนาการตามมันได้ไหมคะตอนนี้สวยมากแล้วนะตอนนี้สวยมาก
ถ้างั้นเรากลับได้แล้วแค่เล่าก็พอ
แค่เล่าก็พอเล่าอิ่มแล้วนะ
โอเคอย่างนี้ ผมว่าเราเชิญลูกค้ามาเลยดีกว่า
ได้เดี๋ยวหนูไปเชิญ ภาษายามาดีกว่า
โอเค
เพราะว่าตอนนี้หนูว่าถ้าเกิดว่าเชิญมาทีเดียวน่าจะไม่มีที่ยืน
ถูกต้องไปภาษายาก่อน
ภาษายา Where are you?
มา
เชิญภาษายาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเชิญด้านในเลยนะคะ
คุณสมบัติของพัสยาเลยนะครับ ผ้านี้ทำให้บ้านเย็น ไม่มีไรฝุ่นนะครับ ไร้สารพิษไม่ทำให้ก่อมะเร็งคืออย่างนี้ผมอยากจะเซอร์ไพรส์เจ้าของบ้าน เอาเจ้าของบ้านไปเก็บก่อนได้ไหมถ้าอย่างนั้นขออนุญาตครับ
งั้นก็คือต่อจากนี้คุณพิมพ์จะได้ไม่มีโอกาสมาเห็นแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อใช่แน่นอน
โอเคงั้นคุณพิมพ์คะมีอะไรอยากจะสั่งเสียจากทาง
สั่งเสียเลยเหรอ
ตื่นเต้นค่ะฝากด้วยนะคะ
เหมือนรายการญี่ปุ่นเลยนะฝากด้วยนะ
ได้เลยครับอิซามาเซโอเคค่ะ
ชิงเซ
เก็บตัวคุณพิมพ์บายเดี๋ยวไปข้างบน
อาจารย์เป็นหนึ่งบอกว่าถ้าเปิดประตูมาปุ๊บเห็นโซนของห้องครัวเนี่ยไม่ดี
ค่ะ
ผมเลยรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรพลางๆแต่ใจอ่ะไม่อยากได้ผ้าม่านที่มันเป็นจีบเพราะว่ามันไม่เข้ากับ character ของ ห้องนี้ ผมเลือกที่จะตัดผ้าม่านออกมาให้เรียบง่ายสไตล์ร้านอาหารญี่ปุ่น เพื่อเพิ่มความสนุกให้กับบ้านหลังนี้นั่นเองสวยมากครับมี texture แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนกับเป็นการทอธรรมชาติ นะครับผมสีนี้สวยมาก แต่ผมไม่เลือกสีนี้เพราะอะไรรู้ป่ะดูดิ มันกลืนไปกับ ผนังเกินไปโทนน้ำเงินโทนฟ้าโอ้อันนี้ก็สวย โอ้อันนี้ละโดนเลย อันนี้โดนใจผมมากนึกภาพออกมา เนาะ ถ้าอยากได้ผ้าม่านของพัสยาเนี่ยจะยังไงดีครับไปติดต่อที่ไหนหรือแบบไหน
แนะนำมาที่ช็อปใหญ่ของเราค่ะเป็น flagship store อยู่ที่ชั้น 3 ฝั่ง North นะคะสยามพารากอนค่ะ
ผมเชื่อว่าพัสยาพร้อมที่จะรองรับไอเดียสร้างสรรค์ของคนรักบ้านอย่างเราครับ
เสร็จแล้วเหรอคะพี่ดุ๊ก
เสร็จแล้วดิ
สวัสดีค่ะพี่ดุ๊ก
ฝันว่าอะไรบ้าง
ฝันว่าเสร็จแล้ว
แล้วก็เสร็จแล้วจริงๆด้วยคุณพิมพ์อยู่เปล่าครับคุณพิมพ์ครับเชิญมาเชิญมาเชิญมา
เชิญคุณพิมพ์ค่ะ
ผมจะบอกอะไรให้ว่า
สบายมากเลย
ผมว่าอิจฉาคุณพิมพ์จังเลยแล้วตรงนั้นนะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะสามารถจะไลฟ์ขายประกาศต้นไม้ในห้องนั้นได้สบายมาก
ดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
เขาบอกคุณพิมพ์ตั้งแต่เข้ามาตอนแรกแล้วคุณพิมพ์บอกว่าอะไรรู้ไหมอยากกอด
กอดกันทีนึงครับ ยินดีนะ
ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีนะครับ คุณผู้ชมครับในทางเทคนิคเราจัดเต็มเรียบร้อยแล้วพร้อมไหมไปดูพร้อมกัน
ค่ะ ปึ้ง
เอาอีกทีคุณพิมพ์ดีด้วย 1 2 3ที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือชั้นไม้นะครับของ
หนึ่ง
Fastech ขนาด 30 คูณเมตร 20 นะครับทำขึ้นมานะครับจากไม้ MDF แข็งแรงทนทานที่สำคัญนะครับนี่มีขาเหล็กที่ใหญ่แล้วก็ยาวแข็งแรงแบบนี้ ใส่เข้าไปแบบนี้ครับและด้านล่างเนี่ยนะครับมันจะมีรูไว้สำหรับขันน็อตเพื่อให้มั่นคงและก็แข็งแรงนั่นเองนะครับและสำหรับไซส์นี้นะครับเมตร 20 ราคาเพียง 1,350 บาทเท่านั้นเองนะครับ เยี่ยม ฟ้ามาโปรดนี่ไงมาแล้วเนี่ยรถมาพอดีเลย
พี่ดุ๊กจะทำถนนให้ด้วยใช่ไหมฮะ
ฮะ ทีมงานพัทยาเราก็ลุยน้ำแล้วนะฮะ ผมก็ต้องลุยเหมือนกันนะฮะรถผมนี่ ดูโคโค่ครับสำหรับใครที่เลี้ยงสุนัขแล้วก็แมวอย่าลืมนะครับแชมพูดูโคโค่ตอนนี้มีโปรโมชั่นเข้าไปเลยครับ add ไลน์ @ดูโคโค่ขึ้นให้ด้วยไปก่อนนะ นี่มันท่วมเยอะเลยนะเนี่ย บ้านผมเป็นแม่น้ำเหรอโอเคโชคดีครับสวัสดีทุกคน คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับหลังจากที่เราได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็มี หลายสิ่งหลายอย่างเป็นไอเดียสำหรับคนที่มีครัวแบบคุณพิมพ์นะครับครัวที่ไม่ต้องใหญ่มากเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นลุยกันเลยครับเพราะยังมีจุกจิกจุกจิกอีกหลายอย่างที่ต้องเริ่มทำ อันนี้เป็นตะกร้าเดิมของคุณพิมพ์ครับสีเข้ากันแล้วผมก็เอาสับปะรดเนี่ยนะครับวางไว้ อันนี้ก็เป็นกระเทียมนะครับเอาอย่างนี้นะกันเทคนิคในการจัดวางของเครื่องใช้นะครับในห้องครัวซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ผมเคยทำมาครั้งหนึ่งนะครับตอนนั้นพลเนี่ยนะครับแวะมาที่บ้านผมและมาสาธิตการจัดวางของนะครับทำให้ครัวสวยงามด้วย ถ้าสนใจเข้าไปดูเลยนะครับในดุ๊กจัดให้ครับใน YouTube ช่อง DUKE BHANUDEJ นะครับตามที่ขึ้นอย่างนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมีลิงก์ให้นะครับในแคปชั่นด้านล่างด้วย ผมเลือกที่จะตัดผ้าม่านออกมาให้เรียบง่ายสไตล์ร้านอาหารญี่ปุ่น เพื่อเพิ่มความสนุกให้กับบ้านหลังนี้นั่นเอง แล้วก็ลงมือ paint เองเลยครับ เป็นลวดลายนะครับ เป็นทีแปรงทีพู่กันนะครับ ซึ่งเป็นสีอะคริลิกนะครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียสำหรับหลายคนที่มีผ้าม่านที่เรียบๆง่ายๆ แล้วรู้สึกเบื่อลุกขึ้นมาทำเองก็ได้ แต่เนื่องจากคุณพิมพ์เนี่ยขายปลากัด ผมก็เลย paint ลายปลากัดเอาไว้ให้ด้วยนะครับ บานุเดชสั่ง EP นี้จะไม่เหมือนกับทุก EP นะครับ เราไม่สามารถจะซ่อนเจ้าของบ้านได้นะคุณพิมพ์นะ เดี๋ยวก็โผล่มาแอบดู เดี๋ยวก็โผล่มาแอบดู เราเข้าใจเพราะช่วงนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นช่วงโควิด เราไม่สามารถเอาเธอไปกักตัวที่ไหนได้ และสนมาก เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับครัวบ้านคุณพิมพ์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาผ้าม่านที่ผมเพ้นท์ลายเนี่ยไปติดแล้วจากนั้นคุณพิมพ์ก็จะได้เข้ามาดูบ้านแล้วล่ะนะครับไป นี่ประกาศของคุณพิมพ์เลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวผมก็จะพาคุณพิมพ์เข้าไปดู หลังจากที่ผมจัดรายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คิดอะไรอยู่
อยากเห็นว่าเป็นยังไงพอเสร็จแล้ว
อยากเห็นว่าเป็นยังไงพอเสร็จแล้ว ก็พอๆกับที่ผมอยากให้คุณผู้ชมเห็นเหมือนกันครับว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย มุมนี้นะครับเป็นมุมที่ผมเพิ่มตู้มานะครับ ซึ่งตู้นี้เนี่ยนะครับมาจาก Chic Republic ครับ มีประโยชน์ใช้สอยมากเลย เพราะผมเห็นคุณพิมพ์เนี่ยมีของเยอะมากก่อนหน้านี้ แล้วก็ในฐานะที่เป็นแม่ค้าขายปลาออนไลน์ แล้วก็เอาปลาสวยๆของพิมพ์มาตั้งเอาไว้ เพื่อให้มัน match กับนี่ครับ อันนี้เป็นภาพซึ่งตรงนี้ทุกอย่างมันเป็นเหลี่ยมหมดเลย
ค่ะ
ผมก็เลยลบเหลี่ยมมันด้วยรูปภาพที่อยู่ในเฟรมวงกลมนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยคอลเลกชันนี้ของชิคสวยมาก มีหลากหลายเป็นรูปดอกไม้ รูปนก แล้วก็รูปปลา อันนี้ทั้งหมดเป็นของคุณพิมพ์ แล้วผมก็สาธิตวิธีการจัดวาง
ค่ะ
กระเทียมใช้ไหมเวลาทำกับข้าว
ใช่
แล้วก็พยายามที่จะให้ตรงนี้ใช้จานชามที่เป็นเซตสีเดียวกัน สีขาว ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้มุมเนี่ยดูสะอาดสะอ้านสวยงาม แล้วก็รับกัน กับบรรยากาศทั้งหมด แล้วเก้าอี้สวยไหม
สวยค่ะชอบ
ของ Chic Republic นะครับ อันนี้เนี่ยอยู่ outdoor ก็ได้ แต่ผมแนะนำว่าไว้ใช้ indoor เนี่ยแหละ แล้วสีมันก็จะ match กันทำให้ห้องนี้ดูสนุกขึ้นเยอะเลย และสาเหตุที่ผมเลือกสีนี้เนี่ยนะครับ สีออกเหลืองมัสตาร์ด สีโทนนี้ เพราะว่าสีโทนนี้เป็นสีที่มันกระตุ้นให้เราอยากอาหาร และที่สำคัญก็คือเครื่องใช้ในครัวทั้งหลายแหล่เนี่ยจาก Eve ครับ รุ่นนี้รุ่นใหม่ล่าสุดเลย เฮ้ เห็นป่ะไหนๆเราก็ทำกับข้าวกันแบบอย่างมีความสุขน้ำมันร้อนแล้วกินอะไรไข่ดาวแล้วกันนะ ฟึบ แหมเป็นครัวที่แบบว่ามีความสุขมากเลยผมอยาก มีครัวแบบนี้อ๋อเปิดพัดลมนิดนึงเบอร์3เย้ ไฟนี้เปิดไว้เรียบร้อยแล้วนะคุณพิมพ์นะ สำหรับใครที่สนใจเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัว EVE แบบนี้แล้วก็แวะไปเลยครับที่โชว์รูม EVE นวมินทร์51 มีเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวให้เลือกเยอะแยะเลยครับหรือโทรศัพท์ไปสอบถามที่ 02 033 5400 นะครับผม EVE Cook with Care เพราะเราใส่ใจทุกครั้งที่คุณทำอาหาร คุณพิมพ์นอกจากจะได้กินไข่ดาวอร่อยๆฝีมือผมแล้วเนี่ยนะครับถ้าไม่อยากใช้น้ำมันอันนี้เลยครับหม้อทอดไร้น้ำมันจากสมาร์ทโฮมมอบให้เลยนะครับผมเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าสำหรับคอนโดหรือว่าสำหรับครัวเรือนที่กระทัดรัดเหมาะมากมีหลากหลายเลยครับแม้กระทั่งอันนี้ครับ อันนี้ก็เป็นกระทะไฟฟ้าอยากจะทอดก็ได้หรืออยากจะทำแกงจืดซุกี้ได้หมดเลยมอบให้นะครับเอาไว้ตรงนี้เลยนะเท่านั้นยังไม่พอครับมาดูทางด้านนี้ไหม มุมนี้อย่างที่บอกครับว่าเป็นที่ซักล้างจานซักผ้านะครับแต่ว่าผมมีตรงนี้ครับสมาร์ทโฮมมอบให้นะครับอันนี้เป็นหม้อหุงข้าวไฟฟ้ารุ่นนี้เด็ดมากเพราะว่าสามารถลดน้ำตาลได้นะครับนั่นแปลว่าจะดีต่อสุขภาพของคุณพิมพ์แน่นอนนะครับผมแล้วมุมนี้นะครับอีฟก็ยังมอบนี่ครับอ่างล้างจานให้นะครับอันนี้มี2หลุมด้วยกันมีที่พักนะครับเรียกว่าสะดวกสบายขึ้นนะครับแล้วก็เป็นไซส์ที่แบบว่าลงตัวกับขนาดของเดิมนะครับแต่ว่าใหม่กว่าเป๊ะกว่ารวมทั้งก๊อกน้ำด้วยนะครับจากอีฟเช่นกันจัดเต็มมากเลยสำหรับรื้อบ้าน happy ไหม
Happy ค่ะ
happy ไหม happy
Happy
<laughs> เอาละครับนอกจากฝั่งนู้นแล้วเนี่ยนะครับ Fit In 1979 ก็ยังทำลิ้นชักให้คุณพิมพ์ตรงนี้อีกเต็มไปหมดเลยสามารถที่จะเก็บของได้นะครับแล้วก็ตู้ใต้ซิงค์ตรงนั้นนะครับก็มีช่องระบายอากาศด้วยนะครับ ผมรื้อบ้านให้คุณพิมพ์เรียบร้อยแล้วอยากรู้ครับว่าคุณพิมพ์เนี่ยรู้สึกยังไง
ก็ไม่ได้คิดว่าจะได้ แล้วก็จนพี่ดุ๊กมาเซอร์ไพรส์วันนั้นก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่าได้ แต่ก็พอณตอนนี้ก็คือดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าถ้าให้ทำเองก็คงไม่ได้ทำแบบนี้ เพราะว่าเป็นช่วงโควิดด้วยค่ะ
ครับผมตั้งใจจะทำให้ คุณพิมพ์มีความสุขมากที่สุดนะครับแต่ด้วยสถานการณ์โควิดนะครับ โควิดไม่พอ พายุฝนมาอีกนะครับอุปสรรคค่อนข้างเยอะแต่สุดท้ายแล้วผมก็มีความสุขครับที่ ได้ทำห้องครัวให้กับคุณพิมพ์ ได้อย่างสมบูรณ์แบบในสไตล์รื้อบ้านของเรานะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนลุกขึ้นมา รื้อบ้านจัดบ้านแต่งบ้านของตัวเองแล้วก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นสุดท้ายแล้วครับของซีซั่น1ของเรานะครับซึ่งก็คาดหวังว่าหลังโควิดเนี่ยเราจะมีผู้สนับสนุนทำให้เราสามารถสร้างรื้อบ้านซีซั่น2ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมด้วยนะครับที่ช่วยกันเป็นกำลังใจช่วยกันแชร์เยอะๆนะครับ สนับสนุนโดยสีโจตัน ฟิตอิน 1979 Eve Smart Home.